Seven Knights Rebirth กำลังที่จะเปิดในเร็วๆนี้ครับ แต่เพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่าว่าไอตอนที่เกมเปิดมาเนี่ยเลือกตัวละครอะไรดี เล่นยังไงดี แบบไหนดี เพื่อให้ ID เติบโตได้เร็วมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นสายเติมหรือสายฟรี หากเรารู้วิธีในการเล่น ID มันจะไปได้ไวมากขึ้นครับ แม้ว่าจะเติมเท่ากัน แต่ถ้าคุณรู้วิธียังไงคุณก็ไปได้ไกลกว่า คนที่ไม่รู้นั่นเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกชี้เป้าถึงตัวละครกับสิ่งที่คุณจะต้องทำและ ID ของคุณจะเติบโต โดยข้อมูลที่ผมจะเอามาสรุปให้ฟัง เป็นจากการที่ผมไปรวบรวมมาให้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่ไปเล่น หรือเป็นจากเซิร์ฟเกาหลีที่เขาเล่นกันอยู่ถึง patch ณปัจจุบันนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนั่นเอง งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอเข้าในเรื่องเลยก็แล้วกันครับ โดยหลักๆที่เราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับ ตัวเกมประเด็นสำคัญที่ทำให้ ID เติบโตอยู่ที่ raid boss ครับ อันนี้ผมขอชี้เป้าก่อนนะ พอเรารู้ว่าเป้าหมายของเราอยู่ไหน เราถึงจะรู้ว่าตัวละครอะไรที่มันจำเป็นในช่วงแรกๆ โดยตัวละครเนี่ยจะมีทั้งต้นกลางและปลายเกม เอาละทีเนี้ยที่เราจะคุยก็คือว่าช่วงต้นเกมเพราะเกมมันเพิ่งเปิดครับ ผมขอชี้เป้าเลยนะครับ ก็คือ raid บอสวัวนั่นเองครับ เหตุผลก่อนที่ว่าทำไมบอสวัวถึงดี เนื่องจากว่ามัน drop เซตคิครับ เซตคิอ่ะผมขอตอบมาตรงนี้ก่อน หากเพื่อนๆเคยเล่นเกม Black Clover หากเคยเล่นนะครับไม่มั่นใจ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันเป็นอย่างดีเลยครับว่าไอเกมแนว turn-based เนี่ยเซตคิตัว damage สำคัญทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเวทหรือสายกายภาพ คิสำคัญที่สุด อัตราคิ คิ dam คิ damage ดังในแนวนี้ครับมันสำคัญมากๆ ดังนั้นบอสวัวเลยเป็นจุดที่จะทำให้ ID ของคุณผ่านด่านอื่นๆได้ เพราะเซตมันอยู่ในบอสวัวครับ อันดับต่อมาบอสวัวเนี่ยมันจะมีอีกอย่างก็คือว่า block damage ครับ block damage เช่น สมมุติว่าคุณโดนโจมตีอัตรา 30% ที่คุณจะบล็อกได้ พอบล็อกได้เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะลด damage ไป 50% ครับ พอมันลดเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ต่างกับเลือดเลยนะถ้ามันโดนลบไปแล้วนะครับ เช่นสมมุติว่าเราโดน 10,000 ถ้าบล็อกสำเร็จลด 5,000 หมายความว่าถ้าเราไม่ใส่เซตเลือด เราใส่เซตเนี้ยมันบล็อกได้ มันก็ลดเหมือนกันครับ ชัดเจนที่ตรงนี้ก่อนนะอ่ะดังนั้นเนี่ยเลยขอสรุปเลยที่ว่า จุดที่เราจะต้องไปทุก ID ตอนเริ่มต้นคือบอสวัวครับ นี่ผมชี้เป้าให้แล้วนะ อันดับต่อมาเผื่อมีคนถามบอกแทรกไปเลยครับ บอสมังกรไม่สำคัญหรอครับ เนื่องจากว่าในส่วนของบอสมังกรมันเด้งเลือดถึง 40%เมื่อกี้ผมบอกแล้วครับว่าพอมันบล็อก damage ได้ มันลดไปเลย 50 มันจะไม่ต่างกับเลือด แต่ถ้าหากคุณเลือกจะเอามังกร คุณก็จะไม่ได้เซตคิในบอสวัว มันเลยเป็นคือเรียกว่าลงบอสวัวมันได้ 2 อย่างในทีเดียวดีกว่า มันเลยคุ้มกว่านั่นเอง นี่ในมุมของผมแค่เริ่มเกมนะ แต่ส่วนกลางเกมโอเค ลงมังกรได้เลย ไม่ติดนะครับ แต่ต้นเกมไม่ได้ อันดับต่อมาครับ มังกรมีโจมตีจุดอ่อน ซึ่งโจมตีจุดอ่อนมันจะใช้กับตัวละครบางตัวเท่านั้น แต่ไม่ใช่ทุกตัวครับ แต่เซตคิใช้กับทุกตัวที่เป็นสาย damage ไม่ว่าจะเวทหรือกายภาพ มันเลยสำคัญนะครับ อันดับต่อมาครับ โจมตีเห็นไหมฮะ โจมตีทั้งหมดอ่ะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ ได้ทั้งเวททั้งโจมตี อันนี้เราก็ไม่ได้เถียงกันครับ แต่ถ้าคุณไม่มีคิโจมตีแรงแค่ไหน มันก็ไม่พอ เนื่องจากทุกเกมแรงไม่แรงอยู่ที่คิครับ อัตราคิ rate คิ dam นี่คือจุดสำคัญ เอาละฮะ อันนี้ผมขอสรุปก่อน นี่คือ raid boss นี่คือจุดที่เราจะต้องไปในตอนแรก พอเรารู้แล้วว่าโอเค raid boss คือบอสบัว งั้นตัวละครอะไรล่ะ ที่มันเป็นหัวใจที่จะทำให้เราผ่านด่าน 10 ด้านนั่นเองครับ ก็คือเอสปาดากับปัสคาครับ โดยเดี๋ยวขอตอบก่อน หลาย ๆ ช่องอาจจะแนะนำเป็นในส่วนของเซอินครับ ซึ่งเซอินดีไม่ได้เถียงครับ แต่ประเด็นคือปัสคามันดีกว่า แค่นั้น ถ้ามีตัวที่ดีกว่า เอาตัวนั้นครับ นี่คือคำตอบนะ แต่เซอินเราจะได้ใช้ในคอนเทนต์อื่นหรือไม่ สู้ปัสคานไม่ได้เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นปัสคานไม่ว่าจะไป ลงหอคอย ลง rank หรือว่าลง พวกสีต่างๆ พวกธาตุนะครับ ยังได้ใช้ ส่วนเอสปาดาจะใช้แค่บอสวัวเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยปาสคามันเลยดีกว่า นี่คือในมุมที่ผมไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะครับ ดังนั้นระหว่างเอสปาดากับปาสคานเลือก ปาสคานะครับ อันนี้คือคำตอบให้เลยนะ ชี้เป้าไปที่ตัวเดียวเลย แต่มี 2 ตัวก็ไม่ได้เสียหายอะไรนั่นเอง โอเค อันนี้คือของบอสวัว หวังว่าน่าจะจบแล้วนะครับ อันดับต่อมาที่เราจะต้องทำใน ID ก็คือพอเราได้ของมาแล้วก็คือไปลงเนื้อเรื่องครับ ลงเนื้อเรื่องตัวละครที่ดีก็คือยอนฮีครับกับแทโอ เนื่องจากว่า 2 ตัวละครนี้เป็นสาย damage ทั้งคู่แต่ยอนฮีกับแทโอผมยังไม่กล้าตอบว่า เอาตัวไหนก่อน เพราะเราจะต้องไปดูตู้ตอนเกมเปิดครับว่า ตู้ไหนมี pick up ยกตัวอย่างเช่น หากมีตู้ pick up แทโอสมมุตินะครับ สุ่ม 200 ครั้งเกมนี้จะเป็นก็คือการันตีครับ ครบ 100 ครั้ง สมมุติถ้าไม่ได้แทโอเลย คุณจะการันตี 1 ตัว 200 ครั้งคุณก็จะได้อีก 1 ตัว มันเรียกว่าเป็นตู้ pick up ครับ ที่เราสามารถเลือกได้เนาะ ดังนั้นตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยดูอีกที และถ้าสมมุติว่าเป็นตู้ pick up ของยอนฮีก็เอายอนฮีเลย ถ้าไทโอก็เอาไทโอเลย ค่อยดูในตอนเปิดเกม แต่ดีทั้งคู่ ดังนั้นทุก ID จำเป็นต้องมี เพราะว่ามันลงในส่วนของด่านธาตุด้วยสำคัญเหมือนกันนะครับ อันนี้คืออีก คู่หนึ่งนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องมี อันดับสุดท้ายครับคือบิสกิตครับเป็นตัวละครที่เพิ่งมา ตัวนี้ดียังไงครับ เป็น buff เพิ่ม damage เอาว่ากันง่ายๆ แล้วก็มี damage ด้วย มี buff เพิ่ม damage แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหลับได้ด้วย 2 ตัว ในแนวนั้นนะครับ เลยเป็นตัวละครที่โคตรสำคัญ ซึ่งตัวมันเพิ่งมา นั่นเอง นี่ย้ำก่อนนะเพิ่งมา และส่วนตัวผมเชื่อว่าเกมน่าจะอัพถึง patch เกาหลีเลย เพราะว่าตัวเกมมันบอกมาแล้วครับว่าจะมีทั้งหมดอยู่ 120 ตัวตอนเกมเปิด ปัจจุบันมี 119 ครับ หมายความว่าวันที่ 18 นี้ตอนเกมเปิดอาจจะมีตัวละครอีก 1 ตัวเกิดขึ้นมาด้วย และยังไม่รู้นะครับว่ามันเก่งไม่เก่งยังไง หรือมาแทนตัวไหน อาจจะมาแทนปัสคาก็ได้ในวันนั้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันตอนเกมเปิดเนาะ ส่วนตอนนี้ยังตอบไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่า skill ยังไงแบบไหนเก่งไม่เก่ง ตอนนี้ตอบไม่ได้ครับ โอเค หวังว่าอันนี้น่าจะ get แล้วนะ ก็คือผมลำดับใหม่อีกทีนะ1 raid boss คือสำคัญที่สุด โดยตัวละครคือปัสคาหรือเอสปาดาตัวใดตัวหนึ่ง เอาให้ผ่านด่าน 10 ให้เร็วที่สุด ผ่านแค่ไหนเนื้อเรื่องของคุณก็จะง่ายมากขึ้นตามไปด้วยนะครับพอเนื้อเรื่องเสร็จปั๊บไปไต่หอคอยต่อครับนี่คือสิ่งที่จะต้องทำอันนี้คือลูป3อย่างที่คุณจะต้องทำเป็นหลักนะครับนี่คือเป็นหลักนะส่วนตัวละครสีม่วงอย่างเลหรือตัวอื่นๆอีวานอะไรเงี้ยผมจะไม่ขอเอ่ยอะไรมากมายเพราะว่าเกมมันแจกอยู่แล้วอัพ6ดาวไปเลยก็ได้เพราะว่ายังไงตัวละครเราที่จะจำเป็นต้องใช้แน่ๆอยู่แล้ว พวกนั้นก็อัพไปครับส่วนตัวละครที่จำเป็น4ดาวเดี๋ยวจะแจ้งบอกอีกหนึ่งทีเนาะโอเคอันนี้หวังว่าน่าจะได้ข้อมูลกันไปชัดเจนนะเพราะว่าตัวละครหลักๆมีแค่5ตัวนี้ ที่เหลือจบแล้วครับเป้าหมายแรกคือไปที่ raid boss ก่อนส่วน raid boss วัวได้เสร็จต่อไปมังกรมังกรพอได้ของระดับหนึ่งแล้วไปไฮด้าต่อเลยครับเพราะไฮด้าคือ raid boss ตัวที่เก่งที่สุดในเกมฆ่ายากที่สุดในเกมแต่หากคุณฆ่าบอสวัวไม่ได้คุณก็จะไปที่จุดนั้นไม่ได้ดังนั้นบอสวัวเลยเป็นจุดเริ่มต้นนั่นเองครับถือว่าคลิปนี้ผมชี้เป้าให้แล้วนะว่าคุณจะต้องทำอะไรก่อนในบอลเริ่มต้นตัวละครชี้ให้แล้วครับ5ตัวนี้นั่นเองครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะอันนี้คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นเลยนะทุก ID ต้องไปที่จุดนี้ให้ได้ก่อนที่เหลือค่อยว่ากันครับ และอย่างตัวละครเซอินครับก่อนจบคลิป เนื่องจากว่ามีหลายๆช่องเนี่ยแนะนำตัวเซอินครับแต่ว่าตัวเซอินไม่ใช่ไม่ดีครับแต่เนื่องจากปัสคามันดีกว่าเพราะว่ามันลงหอคอยหรือว่าลงด่านท่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันได้ใช้แต่เซอินเนี่ยมันได้ใช้แค่บอสวัวครับซึ่งบอสวัวเนี่ยเราใช้ในส่วนของเอสปาดาก็ได้ดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเนาะแล้วมีหลายๆช่องก็แนะนำว่าเบลลิก้า แต่ส่วนนั้นเนี่ยไอเบลลิก้าเนี่ยมันมีบิสกิตหรือยอนฮีมาแทนแล้วซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วง patch แรกๆมีแค่เบลลิก้าดังนั้นเนี่ยไม่ต้องก็ได้ส่วนเราจะใช้เป็นเลแทนยังได้เลยครับและตัวเกมถ้าไม่พลาดเหมือนแจกเล6ดาวให้ด้วยตอนเกมเปิดนั่นเองนะอันนี้คือขอสรุปไปเลยนะดังนั้นน่ะเซอินอาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่ย้ำก่อนนะเกมนี้ออกแบบมาให้ทุกตัวละครมีที่ยืนของมันดังนั้นมีดาวเยอะมีทุกตัวนั่นคือ ID ที่ดีที่สุดสำหรับ Seven Knights Rebirth นั่นเองครับ